Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. I'm on top of the world, now I'm living, and the good just gets better, keeps.
สวัสดีครับผมทีมงานนอการช่างนครสวรรค์นะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้จะพามาชมงานขุดสระปรับพื้นที่นะครับ พื้นที่ประมาณสี่ไร่สองงานนะครับ แปลงนี้อยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมาอยู่แถวๆช่วงฟาร์มโชคชัยนะครับ แต่จะอยู่บนเนินนะครับนู่นตรงหน้าเขานู้นเส้นมิตรภาพนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า จากวิดีโอมุมสูงนะครับอ่ะขอบอกกันวิดีโอที่บินโดรนนะครับ ผมถ่ายหลังจากที่เขาประกาศให้บินได้นะครับ ก็ลงทะเบียนก็อนุญาตบินนะครับ ถนนที่ผมเดินอยู่นี้ความกว้างหกเมตรนะครับ ตอนแรกอะที่มัน slope ลาดเอียงนะครับ จากตรงที่นิ้วมือผมชี้มันจะเป็นที่สูง แล้วก็ slope เทลงที่ต่ำนะครับ ซึ่งเราก็จะทำถนนเส้นนี้ให้มันได้ระนาบ อ่าให้มันได้ฉากนะครับ ไม่ลาดไม่เอียงไปตามพื้นที่นะ เราก็ไปหาเกณฑ์มา เราก็ใช้กล้องยิงระดับเช็คไปนะครับ ความกว้างหกเมตรนะครับ ถนนก็จะสูงเฉลี่ยตั้งแต่เมตรห้าสิบขึ้นไปเลยนะครับ เมตรห้าสิบบ้าง เหลือหนึ่งเมตร เหลือห้าสิบเซนนะครับ ก็คือที่มันเอียงนะครับ จุดที่ลึกสุดก็สูงประมาณเมตรห้าสิบสองเมตรเลยนะครับ ประมาณนี้ ก็ผมขุดเสร็จไปได้หลายอาทิตย์แล้วนะครับเดี๋ยวลงพาไปดูที่ตัวสระกัน พอดีว่ารอจังหวะเขาอนุญาตขอให้อนุญาตให้บินโดรนได้นะครับ ก็เลยมาถ่ายอัพคลิปลง ตัวสระน้ำแปลงนี้จะมีขนาดสามงานนะครับ ความลึกเจ็ดเมตรนะครับ ความลึกเจ็ดเมตร ชานพักหนึ่งสองสามชั้นนะครับ โดยที่ชั้นแรกลงไปหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็ชั้นต่อไปลงอีกสองแล้วก็ลงอีกสองนะครับ เป็นห้าแล้วก็ชั้นโน้นอีกสองนะครับ จะเห็นว่าก้นสระเหลือนิดเดียวนะครับ ก็คือตอนที่เราตกลงกับเจ้าของที่ไว้เราตกลงกันไว้แค่สองงานนะครับ แต่เห็นผมเห็นพื้นที่นะครับ ดูพื้นที่แถวๆนี้ มันน่าจะเจอหินเยอะนะครับ ผมเลยดึงปริมาตรสระ ชดเชยไว้ก่อนนะครับ ดึงความกว้างของปากสระไว้ที่สามเมตรครับ เพื่อที่จะเอาไว้ชดเชยกับหินที่ผมขุดได้ความลึกไม่เต็มปริมาตรดีนะครับ ก็บอกกับพี่เจ้าของที่ไว้แบบนี้นะครับ อ่าเขาก็โอเคนะครับ ก็ไม่อยากเอาเปรียบกันนะครับ ก็เลยดึงปริมาตรให้กว้างไว้ ฝนมาอีกแล้ว ส่วนพื้นที่ปลูกบ้านนะครับ จะอยู่โซนนู้นนะครับ ขนาดหนึ่งไร่สองงาน ตรงนั้นแต่ก่อนก็ลาดเอียงเหมือนกันนะครับ ผมก็ปรับระนาบให้ได้ เก้าสิบนะครับ ก็คือว่าให้มันได้เสมอนั่นแหละถ้าเข้าใจง่ายๆนะครับ โดยที่จะสูงกว่าคันล้อมรอบนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะ จุดที่ลึกที่สุดนู่นเลยครับ จะเห็นเป็นเหมือนมีจุดน้ำออกนะครับ ชานพักของผมกว้างอยู่ประมาณ เมตรห้าสิบนะครับ แต่ไล่ลงไปหลายชั้นนะครับ จะเห็นช่วงหินสีม่วงๆนะครับ ม่วงๆน้ำตาลเข้มนะครับ ตรงนั้นจะเป็นแผ่นหินนะครับ เหมือนหินผุ ประมาณนี้นะครับผม เสร็จไป โอ้ น่าจะสักสองอาทิตย์ได้แล้วนะครับ ก็ผ่านมาหลายฝนครับ ที่นี่ฝนตกบ่อยนะครับ ช่วงนี้ ดูจากตอนที่ผมอยู่นะครับ แต่ก็ยังคงรูปดีเหมือนเดิมนะครับ ผมทำไปสองแปลงนะ เดี๋ยวอีกแปลงหนึ่งเดี๋ยวผมจะ อัพเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ เอาเป็นญาติพี่น้องกันนะครับ ทั้งสองแปลง ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ดินเดิมนะครับ เราแค่ปรับ ให้มันเรียบนะครับ ตอนแรกมันยังไม่มีหญ้าขึ้นเลยนะครับ ตอนใหม่ๆครับ แต่หญ้ามาไวมาก ช่วงแบ่งระหว่างแปลงก็จะเป็นถนนของโครงการนะครับ เป็นถนนลาดยาง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นร่องน้ำความกว้าง เอ่อ สามจุดห้า ลึก หนึ่งจุดห้า นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ดักน้ำจาก แปลงที่สูงกว่านะครับ เพราะว่า แปลงของแปลงนี้มันสูงกว่า แล้วแต่ก่อนเนี้ย ก่อนที่จะขุดอะน้ำมันเทมาลงแปลงนี้นะครับ ทีนี้เราเลยตีร่องน้ำไว้หน้าหน้าร่องนะครับ เพื่อให้น้ำมันมาตกตรงนี้ ไม่ว่ามันจะพัดตะกอนอะไรมา มันก็จะมาตกตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีท่อนะครับ เชื่อมจากร่องน้ำนี้ไปเชื่อมสระอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ โอเค ฝนตกเริ่มหนามืดแล้วนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจงานขุดนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า สอง สี่ หนึ่ง ห้า ห้า นะครับ ช่วงนี้ก็คิวไม่เยอะนะครับ รอคิวไม่นานเท่าไหร่ สำหรับแปลงนี้งบจบไป ประมาณแสนกลางๆนะครับ ได้สระน้ำตามที่เห็น ในวิดีโอเลยนะครับ ก็ ราคางานขุดนะครับ มันมีหลายปัจจัยนะครับ ท่านใด ที่มีแผนว่าจะขุดนะครับ แต่อยากรู้ค่าเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยก็ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ ว่า อยากจะขุดแบบนี้แบบนี้ใช้งบเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ ก็ทักมาคุยกันได้ นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ